ตัวอย่าง จงหาค่า x และ y โดยใช้กฎของคราเมอร์ กฎของคราเมอร์ก็คือการใช้ determinant เข้ามาช่วยนะครับ หน้า x ตรงกับหน้า x หน้า x คือเลขสองและก็เลขสาม หน้า y ตรงกับหน้า y หน้า y ก็คือ ลบหนึ่งกับลบห้า หลังเท่ากับคือตัวเลข ตัวเลขคือเจ็ดและก็เก้านะครับ ดังนั้น x ตั้งตรงกับ x y ตั้งตรงกับ y และเลขตั้งตรงกับเลข เมื่อตั้งตรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาเลขหน้า x และหน้า y มา หน้า x คือ สาม สอง ลบหนึ่ง ลบห้า เลขคือ เจ็ด เก้า แถวหน้าคือแถวของ x แถวหลังคือแถวของ y นะครับ เราก็มาหา det a ก่อน det a ก็คือเอาตัวหน้ามาหา determinant ดังนั้น det a ก็มีค่าเท่ากับ สาม สอง ลบหนึ่ง ลบห้า นะครับ คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ นับเครื่องหมายสามที่นับลงก่อน สาม ลบห้า บวก มีลบหนึ่งตัวได้ลบ ห้า สาม สิบห้า คูณขึ้น สอง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ดูสามที่มีเครื่องหมายลบจำนวนคู่จะได้บวก ลบจำนวนคี่จะได้ลบ สอง หนึ่ง สอง ลบสิบห้า บวกสอง ได้ลบสิบสาม นะครับ ใช้วิธีการกดเครื่องคิดเลขนะ ต่อไปเป็น det ax ก็คือการเปลี่ยนแถว x โดยเอา เจ็ด กับ เก้า มาวางแทนที่แถว x จะเป็น det ax ดังนี้ ดังนั้น det ax ก็จะมีค่าเท่ากับ เปลี่ยนแถว x ให้เป็น เจ็ด เก้า แถว y เหมือนเดิมคือ ลบหนึ่ง ลบห้า คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ คูณลง เจ็ด ลบห้า บวก มีลบหนึ่งตัว ลบจำนวนคู่ได้ลบ เจ็ด ห้า สามสิบห้า คูณขึ้น เก้า ลบหนึ่ง บวก ลบสิโทษทีลบ ลบจำนวนคู่ได้บวกนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า ลบ สามสิบห้า บวก เก้า กดเครื่องคิดเลขจะได้ลบ ยี่สิบหก ต่อไปเป็น det a z det ออตัวที det ay det ay คือการเปลี่ยนแถว y แถว y คือตัวนี้ โดยการเอา เจ็ด กับ เก้า มาวางแทนที่แถว y แถวหน้าเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น แถวหน้าเหมือนเดิมคือ สาม สอง แถวหลังเปลี่ยนเป็น เจ็ด เก้า คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ เริ่มคูณ สามคูณเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ไม่มีลบเป็นบวกนะครับ ต่อไปคูณขึ้น สอง เจ็ด ลบ มีลบจำนวนคี่จะได้ลบ เจ็ด สอง ก็เป็น สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ลบ สิบสี่ ก็ได้ สิบสาม อ่ะ มาดูค่าแต่ละค่านะ อันนี้เราได้ค่า det ax det ay แล้วก็ det az เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นจะหาค่า x x เกิดจาก det ax ส่วนด้วย det a det ax คือลบสิบสาม เออลบยี่สิบหก det a คือลบสิบสาม ก็เป็นลบยี่สิบหกหารลบสิบสาม ลบกับลบตัดกันท่องแม่ สิบสาม สอง ยี่สิบหก นะครับ อันนี้คือค่า x ต่อไปคือค่า y y ก็เท่ากับ det ay ส่วนด้วย det a det ay คือ สิบสาม เอาไปหาร det a คือลบสิบสาม สิบสาม หารลบสิบสาม ลบจำนวนคี่จะได้ลบท่องแม่ สิบสาม สิบสาม หนึ่ง สิบสาม ดังนั้น x ก็มีค่าเท่ากับ สอง y ก็จะมีค่าเท่ากับ โทษทีครับ อันนี้ขาดลบหนึ่ง y ก็มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง คือคำตอบ